ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโนนกุง Welcome to บ้านโนนกุง School รักการเรียน เพียรทำดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม โรงเรียนบ้านโนนกุง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ สาม บ้านโนนกุง ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านโนนกุง กลุ่มโรงเรียนลุ่มน้ำโขง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับอนุบาล สอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน มีบุคลากร สิบห้า คน บริหารสถานศึกษาโดย นางนันทนาสมงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกุง การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโนนกรุงมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีรูปแบบการบริหารโรงเรียน เอ็น เค Smart Model พัฒนา สาม โมเดลสู่โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานบริหารวิชาการมีโครงสร้างขอบข่ายงานที่ชัดเจน มีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ตามแผนปฏิทินวิชาการ และแผนประจำปีงบประมาณสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรเพิ่มเติม มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้จัดตั้งศูนย์การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รวมทั้งส่งเสริมประสิทธิภาพและศักยภาพการจัดการเรียนการสอน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านโนนกุง มีการดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน และการรายงานในระบบออนไลน์ กลุ่มงานบริหารวิชาการส่งเสริมบุคลากรให้แก้ปัญหาการเรียนการสอนของนักเรียน ด้วยกระบวนการทางการวิจัย โดยให้คณะครูแก้ปัญหาผ่านการวิจัยในชั้นเรียน และส่งเสริมให้บุคลากรผลิตสื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ทั้งกลุ่มวิชาหลักและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีสื่อดี มีคุณภาพในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโนนกุงมีการนิเทศการเรียนรู้ นำโดยนางนันทนาสมงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกุง พร้อมทั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน โดยได้ทำการนิเทศติดตาม ครูผู้สอนครบทุกห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และยังมีการประเมินผลและติดตามตรวจสอบคุณภาพ มาตรฐานของสถานศึกษาจากภายนอก โดยบุคลากรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ กลุ่มงานบริหารบุคคล มีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนประจำปีงบประมาณสถานศึกษา มีการสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ให้เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งภายในและภายนอกเขตพื้นที่การศึกษา และมีการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ได้แก่ นายสุพนัท ทิบูลบุญ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกดนตรีในรอบที่หนึ่งมีการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Performance Agreement หรือ พี เอ ของคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านโนนกุง มีการจัดทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางานของผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และยังดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ของครู Professional Learning Community พี แอล ซี โดยรายงานผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยกลุ่มงานบริหารทั่วไป มีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเจ้าหน้าที่ธุรการดำเนินการดูแลสำนักงาน เอกสารรับส่งและหนังสือราชการ และสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โดยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายใน ให้มีพื้นที่และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน บรรยากาศร่มรื่น น่าเรียนและปลอดภัย ซ่อมบำรุงสายไฟฟ้าภายในโรงเรียน และจัดซื้อลำโพงกระจายเสียงภายในและชุดลำโพงเคลื่อนที่ เพื่อดำเนินกิจกรรมหน้าเสาธงและกิจกรรมนอกสถานที่ภายในโรงเรียน มีการอัปโหลดข้อมูลประชาสัมพันธ์ข่าวสารภายในโรงเรียน ผ่านช่องทางโรงเรียนของ Facebook เว็บไซต์ YouTube และ ไลน์ โรงเรียนบ้านโนนกุงดำเนินการงานอนามัยโรงเรียน ส่งเสริมเฝ้าระวังดูแลและป้องกันสุขภาพของนักเรียน ประสานงานกับภาคีเครือข่ายได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และโรงพยาบาลชานุมาน หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และดำเนินการส่งเสริมโภชนาการ โดยอาหารกลางวันจัดการด้วยระบบจ้างเหมา ตามนโยบายที่ว่าตักได้เติมได้กินให้อิ่ม งานเวรรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนกุง ดำเนินการเฝ้าระวังเวรรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ด้วยการติดตามผ่านกล้องวงจรปิดจำนวน สิบหก ตัว เพื่อสอดส่องดูแลนักเรียนดูแลความปลอดภัยทั้งกลางวัน และความปลอดภัยของทรัพย์สินในเวลากลางคืน งานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนกุง ดำเนินการงานคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีนายนาถแสงนัน ผู้ใหญ่บ้านโนนกุงหมู่สาม เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมประจำเดือนหรือติดตามงานตามภารกิจ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ มีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ตรวจสอบแผนการใช้งบประมาณ การลงข้อมูลในระบบจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารการเงิน โดยเน้นนโยบายโปร่งใสตรวจสอบได้ใช้จ่ายตามแผน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโนนกุง ดำเนินการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยและคิดเลขเป็น ตามแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสพป.อำนาจเจริญ และได้นำเรื่องการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยและคิดเลขเป็น เป็นจุดเน้นในการเรียนการสอน โดยเน้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ทั่วถึงและเสมอภาค รวมทั้งเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานของความเป็นไทย รักถิ่นฐาน เห็นคุณค่า ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ตามพันธกิจของสพป.อำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านโนนกุง มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยให้นักเรียนมาโรงเรียนเพื่อฝึกอ่าน เขียน ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ โดยครูประจำชั้น มีการจัดทำแบบบันทึกการอ่านและสะกดคำ แบบบันทึกใบงานฝึกคิดเลข การท่องสูตรคูณ และการเรียนคิดเลขเร็วจากโปรแกรมออนไลน์ โรงเรียนบ้านโนนกุงได้จัดทำโครงการโรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนและปลอดภัย ตามแผนปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านโนนกุง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โดยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีพื้นที่สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน เช่น ทำแนวรั้วบริเวณด้านหลังของโรงเรียน ติดกล้องวงจรปิดจำนวน สิบหก ตัว จัดทำธนาคารขยะเพื่อคัดแยกขยะก่อนกำจัด การทำเตาเผาไร้ควัน การทำซุ้มอ่านเล่นเพลิดเพลิน และจัดทำน้ำดื่มภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนกุง ดำเนินการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคัดกรองนักเรียนยากจน การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อย และได้มอบทุนเสมอภาคทางการศึกษาทุกภาคเรียน ตามแนวคิดที่ว่าเข้าถึงเข้าใจดูแลเอาใจใส่เหมือนคนในครอบครัว โรงเรียนบ้านโนนกุงดำเนินการมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษารอบด้าน ทั้งทางตรงและทางอ้อมได้แก่ อบรมการใช้สารเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า โดยสถานีตำรวจภูธรชานุมาน และชมรม To Be Number One โรงเรียนชานุมานวิทยาคม อบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันเหตุอัคคีภัย โดยทีมวิทยากรจากสำนักงานเทศบาลตำบลชานุมาน อบรมให้ความรู้เรื่องการจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนน อบรมให้ความรู้เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ และโทษจากสารเสพติด โดยกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล อบรมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ โดยกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านโนนกุงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูครบทุกชั้น ในส่วนการจัดการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก มีการดำเนินการโดยให้ครูประจำชั้นเป็นผู้สอนในเกือบทุกรายวิชาในช่วงชั้นที่ หนึ่ง และ สอง และเรียนบางรายวิชากับครูตามวิชาเอก ได้แก่ภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์ เพื่อแก้ปัญหาครูขาดแคลน แต่ในส่วนของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนั้น ยังคงเรียนกับครูตามวิชาเอกเป็นส่วนใหญ่ และในส่วนของการเรียนรวม เมื่อถึงช่วงมีการทดสอบระดับชาติในระดับชั้นต่างๆ จะมีการรวมกลุ่มกับโรงเรียนใกล้เคียง เพื่อติวเสริมความรู้ ยกผลสัมฤทธิ์โดยครูตามกลุ่มสาระของแต่ละโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโนนกุงจะทำข้อมูลซาในส่วนของประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำเข้าระบบ อี ซา ก่อนจะให้สพฐทำการรับรองเป็นลำดับ เมื่อถึงรอบการประเมินของโรงเรียน สมศจะทำการตรวจสอบและรับรองข้อมูลตามที่โรงเรียนได้ส่งไว้ในระบบ ซึ่งในการประเมินในครั้งที่ สี่ โรงเรียนมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากทั้งสองระดับการศึกษาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านโนนกุงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และจัดตั้งศูนย์การจัดการศึกษาเชิงรุก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จัดอบรมพัฒนาครูแกนนำในการจัดการศึกษาเชิงรุก แบบใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ได้แก่โรงเรียนบ้านโนนกุง โรงเรียนบ้านหินสิ่ว โรงเรียนบ้านนาสีดา และโรงเรียนนิคมชานุมานสงเคราะห์สาม ณ ห้องประชุมแก่งต่างหลัง เทศบาลชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านโนนกุงจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครบทุกชั้น โดยครูทุกคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และดำเนินการนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ พร้อมให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่การจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆจากการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านโนนกุง ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีความรู้และทักษะในการทำงาน แสวงหาความรู้ได้ นักเรียนมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สามารถปรับตัวพร้อมกับใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ส่งผลให้นายสราวุธเพ็งวัน ตำแหน่งครูได้รับรางวัลชมเชยระดับชาติ ครูผู้มีผลงานที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และนำสื่อเข้าระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ด้านครุชนคนคุณธรรม ประเภทข้าราชการครูผู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็ง ผู้ปกครองเอาใจใส่นักเรียน ผู้นำชุมชนช่วยเหลือโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา รักและดูแลโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ชุมชนมีความพึงพอใจต่อสถานศึกษา ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาเป็นอย่างดี ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระดับปฐมวัย รางวัลชนะเลิศสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเขตสุขภาพที่ สิบ อุบลราชธานี ผ่านการประเมินระดับดีมาก การประเมินสถานศึกษา โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นศูนย์ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning กลุ่มโรงเรียนลุ่มน้ำโขง สพป.อำนาจเจริญ เพราะเราเชื่อว่า กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม